เรื่องกฎหมายแรงงาน นะครับ ในการประกอบธุรกิจนะ จำต้องมีการใช้แรงงานเข้ามานะครับนอกจากเครื่องจักรแล้วในปัจจุบันก็ยังต้องใช้แรงงานอยู่ นะครับฉะนั้นในเรื่องของการประกอบธุรกิจเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับสำหรับกฎหมายแรงงานที่สำคัญนะครับที่จะยกมาให้ดูก็มีอยู่3ฉบับด้วยกัน นะ ฉบับแรกนะครับพระราชบัญญัตินะคุ้มครองแรงงาน นะครับฉบับที่2พระราชบัญญัติประกันสังคม แล้วก็ฉบับที่3พระราชบัญญัติเงินทดแทนนะครับในเรื่องของ การจ้างแรงงานนะเรามาดูก่อนว่าการจ้างแรงงานคืออะไรนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับ3ลักษณะ6มาตรา578บัญญัติว่า อันว่าสัญญาจ้างแรงงานนั้นคือ สัญญาซึ่งบุคคลคนหนึ่งเรียกว่าลูกจ้าง ตกลงจะทำงานให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง ก็เรียกว่านายจ้างและนายจ้างตกลงจะให้สินจ้างตลอดเวลาที่ทำงานให้นะครับอันนี้คือความหมายที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้นะครับ ถ้าเรามาดูในรายละเอียดนะครับจะเห็นได้ว่า สัญญาจ้างแรงงานเนี่ยก็ต้องเกิดขึ้นจากความสมัครใจของคู่สัญญา นะคู่สัญญาในกฎหมายแรงงานก็คือ นายจ้างลูกจ้างนั่นเองนะครับต้องมีเสรีภาพในการทำคำเสนอคำสนองนะจะมาบังคับนะให้มาทำงานนะให้มาจ้าง ทำสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับถ้าไม่อยากทำงานบริษัทนี้นะไม่อยากทำงานกับ ห้างหุ้นส่วนนี้ก็คุณก็ไม่ต้องมาสมัครงานที่นี่นะครับฉะนั้นแล้วในเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยก็เป็นเรื่องของเสรีภาพในการทำสัญญานะครับ ประการต่อมานะครับ สัญญาจ้างแรงงานเนี่ยนะครับเป็นสัญญาที่ไม่มีแบบ นะครับไม่มีแบบไม่ต้องทำเป็นหนังสือจดทะเบียนอะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถตกลงกันโดยวาจาได้ นะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วนะครับในทางปฏิบัติถ้าเป็นการจ้างแรงงานเนี่ยนะครับ ในการประกอบธุรกิจมักจะมีการทำสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับทำเป็นหนังสือสัญญานั่นเองนะครับไม่ได้ว่ากันปากเปล่า เหตุผลก็เพราะว่าอะไรครับถ้าว่ากันโดยปากเปล่าแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะลืมเลือนได้เอ๊ะที่เราตกลงกันไว้เนี่ยนะครับว่าค่าจ้างเท่าไหร่นะครับนะจ้างงานกี่วันกี่เดือนกี่ปีอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะไม่ทราบนะแต่ถ้าได้มีการ ทำเป็นลายลักษณ์อักษรมาเนี่ยเราก็จะโอเคเป็นหลักฐานที่แน่นอนชัดเจนว่าจ้างกันอย่างไรนะครับประการต่อมานะครับสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยต้องเป็นสัญญาต่างตอบแทน นะครับตามประมวลกฎหมายเนี่ยนะครับเมื่อกี้575เนี่ยนะฮะ ต้องต่างตอบแทนคืออะไรครับลูกจ้างทำงานให้กับนายจ้างนะนายจ้างก็ต้องจ่ายสินจ้างนะผมใช้คำว่าสินจ้างนะเพราะประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช้ว่าสินจ้างนะจ่ายสินจ้างเป็นการตอบแทนให้กับลูกจ้างที่ทำงานให้นะครับประการต่อมาสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยเป็นสัญญาเฉพาะตัวนะครับการที่นายจ้างเขาตกลงจ้างลูกจ้างคนนี้เขาทำงานเพราะเขาต้องการจ้างคนนี้นะครับจะเอาคนอื่นมาทำแทนอย่างนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือตรงนี้สำคัญนะครับสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยนะครับ ดูตรงไหนดูตรงที่ว่านายจ้างมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาหรือไม่นะถ้านายจ้างมีอำนาจควบคุมบังคับบัญชาอย่างนี้ก็เป็นสัญญาจ้างแรงงาน แต่ถ้านะไม่มีอำนาจบังคับบัญชา นะครับเช่นจ้างให้มา วาดรูปนะครับนะกรณีเช่นนี้นะไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งเขาก่อนว่า ต้องวาดนะข้างบนข้างล่างก่อน นะครับวาดตรงกลางนะ ตรงยังไงก่อนนะจ้างเขาเนี่ยนะครับนะให้มาวาดรูปนกเนี่ยเขาจะวาดหัวก่อนวาดขาก่อนก็เรื่องของเขา อย่างนี้ไม่ใช่สัญญาจ้างแรงงานเพราะไม่มีอำนาจบังคับบัญชา นะครับอำนาจบังคับบัญชาเช่นมาทำงานกี่โมงนะครับเลิกงานกี่โมงพักเที่ยงกี่โมงเนี่ยอันนี้คือในเรื่องของอำนาจบังคับบัญชาตรงนี้สำคัญจะได้แยกความแตกต่างระหว่างสัญญาจ้างแรงงานกับ สัญญาจ้างทำของนะครับ ในเรื่องของ เรื่องแรกนะครับในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับปี 2541 เนี่ยนะครับนะ ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับที่ท่าน ต้องดูนะครับอันดับหนึ่งก็คือเวลาทำงานปกติ นะครับเวลาทำงานปกติคืออะไรนะครับคือกำหนดเวลาเริ่มต้นเนี่ยให้นายจ้างเนี่ยเป็นคนกำหนดนะครับเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดการทำงานในแต่ละวัน นะครับวันหนึ่งได้ไม่เกินวันละ8ชั่วโมง นะครับนะให้ทำมากกว่านี้ก็คงไม่ไหวนะครับสมัยก่อนเนี่ยไม่มีการกำหนดเวลาไว้ว่าวันหนึ่งทำกี่ชั่วโมงนะสมัยโบราณเนี่ยนะครับอาจจะทำงานกัน16 17 18ชั่วโมงก็มีผลก็คือลูกจ้างก็เสียสุขภาพนะทำงานไปก็ไม่ได้มีประสิทธิภาพและ งานบางประเภทเนี่ยทำนานเกินเนี่ยเกิดความเหนื่อยล้านะครับเกิดอุบัติเหตุในการทำงานได้ นะครับมือไปติดในเครื่องจักรบ้างอะไร บ้างเพราะว่าหมดสภาพแล้ว นั้นนะจึงมีการกำหนดเวลาทำงานไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน8ชั่วโมงอันนี้พูดถึงเวลาทำงานปกตินะครับนะแต่รวมกันแล้วไม่เกินสัปดาห์ละ48ชั่วโมง ก็หมายความว่า กฎหมายก็ไม่ได้บัญญัติว่าต้องทำงานกี่วัน5วันก็ได้6วันก็ได้4วันก็ได้แต่สัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับไม่เกิน48ชั่วโมงนะครับต้องให้ลูกจ้างได้พักผ่อนบ้างได้มีเวลาทำอย่างอื่นบ้างนะครับคลายเครียดหรือมีเวลาดูแลครอบครัวบ้างนะครับอันนี้คือในเรื่องการเวลาทำงานปกตินะ ยกเว้นนะยกเว้นงานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ นะฮะและความปลอดภัยเนี่ยนะครับอันนี้ก็จำกัดเอาไว้นะครับไม่เกินวันละ7ชั่วโมงก็ลดลงมาจากปกติ8เป็น7นะรวมกันแล้วไม่เกินสัปดาห์ละ42ชั่วโมงนะครับสำหรับงานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือความปลอดภัยเนี่ยนะครับ ต่อมาเมื่อกี้ในเรื่องของเวลาทำงานแล้วนะต่อมาเป็นเรื่องของเวลาพัก นะ เวลาพักเนี่ยนะครับนะวันหนึ่งเนี่ยก็ให้นายจ้างกำหนดเหมือนกันนะวันหนึ่งไม่น้อยกว่า1ชั่วโมงหลังจากที่ทำงานมาแล้วไม่เกิน5ชั่วโมงติดต่อกัน นะครับเพราะจะให้ทำนานกว่านี้ก็ลูกจ้างก็ทำไมครับเหนื่อยล้านะทำงานไม่มีประสิทธิภาพ นะครับ หากมีการทำงานล่วงเวลานะครับต่อจากเวลาทำงานปกติไม่น้อยกว่า2ชั่วโมง นะครับจะทำต่ออีกเนี่ยนะไม่น้อยกว่า2เนี่ยนะครับต้องให้ลูกจ้างมีเวลาพักไม่น้อยกว่า20นาทีก่อนที่จะเริ่มทำงานล่วงเวลา นะครับก็ต้องให้มีการพัก นะเข้าห้องน้ำนะพักทานอาหารว่างอะไรบ้าง นะครับตรงนี้ก็เพื่อให้ ลูกจ้างเนี่ยนะครับไม่เครียดจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปนะครับ ต่อมาในส่วนของวันหยุด นะฮะวันหยุดเนี่ยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็นะมีอยู่3อย่างด้วยกันอันแรกคือวันหยุดประจำสัปดาห์ นะครับสัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่า1วันนะโดยวันหยุดประจำสัปดาห์ต้องมีระยะห่างกันไม่เกิน6วันนะครับ2วันหยุดตามประเพณีนะปีหนึ่งต้องไม่น้อยกว่า13วันนะโดยรวมวันแรงงานแห่งชาติเข้าไปด้วย นะครับก็แล้วแต่จะตกลงกำหนดไปนะครับมีวันไหนบ้างมีวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์ นะวันสำคัญทางศาสนาอะไรก็สามารถนะตกลงกันได้นะครับแต่ว่าต้องไม่น้อยกว่า13วันแล้วก็รวมวันแรงงานแห่งชาติเข้าไปด้วยก็คือวันที่1พฤษภาคมนั่นเอง นะครับแล้วก็วันหยุดประเภทที่3คือวันหยุดพักผ่อนประจำปี นะก็คือทำงานติดต่อกันมาแล้วเนี่ยครบ1ปีนะครับก็มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนประจำปีได้ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า6วันทำงานนะครับอันนี้ก็คือเป็นวันหยุดทั้ง3ประเภทนะก็มีวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์ละนะไม่น้อยกว่า1วันนะครับแล้วก็วันหยุดตามประเพณีก็นะไม่น้อยกว่า13วันคำว่าไม่น้อยกว่าแปลว่าอะไรครับ ทางนายจ้างจะนะจะกำหนด 14-15 วันก็ได้แล้วแต่ นะครับนะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยสุดก็คือนะ13วันแล้วก็สุดท้ายก็คือวันหยุดพักผ่อนประจำปีนะครับก็อาจจะไม่น้อยกว่า6วันทำงานนะครับ ต่อมานะครับนายจ้างนะจะบังคับให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดไม่ได้ นะครับตรงนี้ก็ต้องให้ลูกจ้างได้พักผ่อนบ้างนะได้พักทำความสะอาดบ้านนะทำความสะอาดรถยนต์บ้างถูกไหมนะได้มีการใช้ชีวิตส่วนตัวกับทางครอบครัวบ้างนะครับได้พาไปทานอาหารได้พาไปพักผ่อนหรือว่าพาไปรักษาสุขภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมาให้ลูกจ้างทำงานในวันหยุดเนี่ยไม่ได้ นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะครับก็ ยกเว้นแต่มีอะไรบ้างนะครับประการแรกก็คือเป็นงานนะครับที่ต้องทำติดต่อกันไปนะถ้าหยุดจะเสียหายหรือเป็นงานฉุกเฉิน นะครับเกิดมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับหรือว่าเครื่องจักรเนี่ยนะครับนะทำงานแล้วนะครับนะตอนนี้หยุดไม่ได้หยุดแล้วเกิดความเสียหายอะไรเงี้ยนะครับหรือมีงานฉุกเฉินเข้ามา กรณีนี้ก็สามารถที่จะให้มาทำงานในวันหยุดได้ นะครับประการต่อมานะครับในกิจการโรงแรมนะสถานมหรสพนะงานขนส่ง งานขายอาหาร ร้านขายเครื่องดื่มสโมสรสมาคมสถานพยาบาลนะเหล่านี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะให้ลูกจ้างมาทำงานในวันหยุดได้เพราะอะไรครับเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นกิจการโรงแรมนะโรงแรมเนี่ยก็อาจจะมีลูกค้าเนี่ยมาพักทุกวันยิ่งโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยทำไมครับลูกค้าอาจจะมามาก เป็นพิเศษนะถ้าลูกจ้างหยุดในวันหยุดไปก็ผลก็คืออะไรครับก็อาจจะ เกิดความเสียหายได้นะครับนะหรือในงานขนส่งอย่างเงี้ยนะครับนะอาจจะต้องนะบริการ7วัน ถูกไหมครับอาจจะให้ลูกจ้างมาทำงานในวันหยุดได้นะครับแล้วก็ ประการสุดท้ายคือเพื่อประโยชน์แก่การผลิตการจำหน่ายและการบริการ นะครับ เท่าที่จำเป็นนะโดยต้องได้รับความยินยอมเป็นคราวๆไปนะครับอันนี้คือกรณีที่ว่าเป็นประโยชน์แก่การผลิตหรือการจำหน่ายหรือการบริการเนี่ยนะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นประจำนะอันนี้ก็ต้องได้รับความยินยอมเป็นคราวๆไป นะครับก็ขึ้นอยู่กับการตกลงกันด้วย ต่อมาวันลานะครับ วันลามีอะไรบ้างนะครับลูกจ้างก็สามารถที่จะลาได้ นะครับนะคนเรานี่นะมันก็มีธุระปะปังบางครั้งหรือว่าบางทีอาจจะเจ็บ ป่วยบางทีเราก็ไม่ทราบหรอกนะว่ามันจะเกิดเหตุอะไรบ้างดังนั้นกฎหมายก็เลยมีการกำหนดเรื่องวันลาไว้นะครับ วันลาก็นะประเภทที่1วันลาก็มีวันลาป่วย นะวันลาป่วย นะครับก็ลาป่วย เท่าที่ป่วยจริง จ่ายค่าจ้างในระหว่างการลาป่วยไม่เกินปีละ30วันทำงานนะครับอันนี้คือค่าจ้าง30วันทำงานนะครับแต่การลาป่วยตั้งแต่3วันทำงานขึ้นไปนะครับนายจ้างก็อาจจะขอดูใบรับรองแพทย์ได้ฉะนั้นทางปฏิบัติแล้วนะครับทางห้างร้านบริษัทต่างๆเนี่ยนะทางนายจ้างเนี่ยก็มักจะขอดูอยู่แล้วนะครับนะว่าโอเคถ้าป่วยนะฮะ3วันขึ้นไปเนี่ยนะครับดูได้ว่าหมอเขาว่า ป่วยเป็นอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าวัน2วันเนี่ยก็นะไม่ต้องดูใบรับรองแพทย์ ตรงนี้ลูกจ้างเนี่ยเวลาไปหาหมอก็อย่าลืมนะขอใบรับรองแพทย์นะครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานให้นายจ้างเห็นว่า เจ็บป่วยจริงๆนะครับ ประการต่อมาคือวันลาเพื่อทำหมันนะฮะ ลาเพื่อทำหมันนะและรวมถึงการลาเนื่องจากการทำหมัน นะครับนะลาไปทำหมันเสร็จทำเสร็จอาจจะทำไมครับอาจจะเจ็บ นะครับนะ ก็สามารถที่จะ รวมทั้งการลาต่อเนื่องนะฮะเนื่องจากการทำหมันได้ด้วยนะลาได้กี่วันนะครับกฎหมายก็บอกว่าตามระยะเวลาที่แพทย์แผนปัจจุบัน นะครับชั้นหนึ่งนะกำหนดและออกใบรับรองก็ตามที่คุณหมอนะครับเขียนใบรับรองแพทย์นั่นเองนะครับสำหรับการลาเพื่อทำหมันนะครับ ประการต่อมานะวันลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นนะ ลาเพื่อกิจธุระอันจำเป็นเนี่ยนะปีละไม่น้อยกว่า3วันทำงาน นะครับโดยจ่ายค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลานะครับแต่ปีหนึ่งไม่เกิน3วันทำงาน ดังนั้นเนี่ยนะลากิจเนี่ยสามารถลาได้นะครับไม่น้อยกว่า3วันทำงานแต่นะครับค่าจ้างเนี่ยนะครับก็จ่ายปีหนึ่งเนี่ยไม่เกิน3วันทำงาน เท่านั้นนะถ้าคุณจะลากิจมากกว่านี้นะมากกว่า3วันทำงานก็ไม่สามารถที่จะได้รับค่าจ้างนะครับ4นะครับวันลาเพื่อรับราชการทหาร นะลาเพื่อรับราชการทหารในการเรียกพลเพื่อตรวจสอบเพื่อฝึกวิชาทหารหรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อมได้รับค่าจ้างมาตลอดระยะเวลาที่ลา แต่ไม่เกินปีละ60วัน นะครับอันนี้ก็อาจเป็นลูกจ้างนะ อะไร ลูกจ้างผู้ชายนะก็เป็นส่วนใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นผู้ชายแหละนะเพื่อรับราชการทหารเนี่ยมีการเรียกกำลังคนไปซักซ้อมอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าปีหนึ่งก็นะได้ไม่เกิน60วันนะครับอันนี้60วันไม่ใช่60วันทำงาน นะ ต่อมา วันลาเพื่อฝึกอบรมนะ อันนี้คือนายจ้างนี่ก็ต้องนะให้โอกาสลูกจ้างเนี่ยไปอบรมเพิ่มเติมได้ความรู้ นะขึ้นมานะครับนะต้องให้เขาได้ฝึกอบรมบ้าง นะครับนะแต่การลาเพื่อฝึกอบรมเนี่ยกฎหมายไม่ได้ให้สิทธิ์ในการได้รับค่าจ้างเอาไว้ ไปได้แต่ว่าไม่แต่วันที่คุณลาไปอบรมเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง นะครับต่อมา6นะวันลาเพื่อคลอดบุตร นะลูกจ้างนะซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิ์ลาเพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งไม่เกิน98วันนะวันลาเพื่อคลอดบุตรนั้นรวมถึงวันลาเพื่อตรวจครรภ์ก่อนคลอดบุตรด้วยมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน45วันนะครับฉะนั้นลาเพื่อคลอดบุตรเนี่ยลาได้ถึง98วันนะ โดยหลักก็จะประมาณ8วันเนี่ย8วันแรกก็คือนะ8วันลาไปอัลตราซาวด์ถูกไหมครับพอคลอดบุตรแล้วก็มีสิทธิ์ลาต่ออีกประมาณ90วันนะโดยหลักนี่คือวิธีการปฏิบัติมักจะเป็นอย่างนี้นะแต่ใครอาจจะเอาอัลตราซาวด์น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปลานะครับหลังจากคลอดมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่จะจัดสรรเวลาได้แต่ว่าเงินที่จะได้เนี่ยก็ไม่เกิน45วันนะครับ สุดท้ายคือวันลาเพื่อดำเนินกิจการสหภาพแรงงานนะครับอันนี้ต้องมีการจ่ายค่าจ้างสำหรับวันลาด้วย นะครับต้องลาเพื่อไปดำเนินกิจการสหภาพแรงงานเนี่ยในฐานะผู้แทนลูกจ้าง ในการเจรจาการไกล่เกลี่ยหรือการชี้ขาดข้อพิพาทแรงงาน นะครับนอกจากนี้ยังรวมถึงเวลาการลาเพื่อไปร่วมประชุมตามที่ทางราชการกำหนดด้วย ต่อมานะครับมาดูเรื่องการคุ้มครองการใช้แรงงานหญิง นะครับนะผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็มีความแข็งแรงเนี่ย นะไม่เท่ากันนะดังนั้นผู้หญิงเนี่ยอาจจะได้รับการคุ้มครองทางด้านการใช้แรงงานเนี่ยมากกว่า นะกล่าวคือนะห้ามให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงทำงาน ดังต่อไปนี้ก็มีอะไรบ้างนะครับประการแรกคือ งานเหมืองแร่งานก่อสร้างที่ต้องทำใต้ดินใต้น้ำ ในถ้ำในอุโมงค์หรือในปล่องในภูเขา เว้นแต่สภาพของการทำงานไม่เป็นอันตราย นะครับ ประการต่อมาคืองานที่ต้องทำบนนั่งร้านสูงกว่าพื้นดินตั้งแต่10 เมตรขึ้นไป นะฮะงานผลิตหรือขนส่งวัตถุระเบิดหรือวัตถุไวไฟ ต่อมาคือการทำงานในระหว่างเวลา 24 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกานะครับและพนักงานตรวจแรงงานเห็นว่างานนั้นอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะและความปลอดภัยของหญิงนะครับ ต่อมาการใช้แรงงานหญิงเนี่ยนะครับนะห้ามนะให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ นะครับทำงานดังต่อไปนี้นะครับผู้หญิงมีครรภ์เนี่ยเราก็ต้องทำไมครับให้ความดูแลคุ้มครองมากกว่าเดิมเข้าไปอีกเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดดูแลเนี่ยอาจจะแท้งเด็กได้ นะครับงานประเภทอะไรบ้างก็มาดูงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่มีความสั่นสะเทือนงานขับเคลื่อนหรือติดไปกับยานพาหนะงานยกแบกหามหาบทูลลากหรือเข็นของหนักเกิน15กิโลกรัม งานที่ทำในเรือ งานที่ทำระหว่าง 22 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกานะครับงานล่วงเวลางานในวันหยุด นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องการคุ้มครองการใช้แรงงานเด็กนะเด็กก็ต้องทำไมครับนะก็ต้อง มีความแข็งแรงเนี่ยมากกว่าผู้ใหญ่ก็ต้องมีการคุ้มครองมากกว่า ซึ่งการใช้แรงงานเด็กก็กฎหมายก็บัญญัติว่าห้ามจ้างเด็กอายุต่ำกว่า15ปี นะครับ ต้องจัดให้มีเวลาพักเนี่ยนะครับวันหนึ่งไม่น้อยกว่า1ชั่วโมงหลังจากทำงานติดต่อกันมาแล้วไม่เกิน4ชั่วโมงนะครับ ต้องจัดให้มีเวลา พักนะครับนะหลังจากการทำงานไม่เกิน4ชั่วโมงแล้วนะครับต่อมาเนี่ยห้ามเด็กอายุต่ำกว่า18ปีทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุด นะครับ แล้วก็ข้อ5ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า18ปีทำงานดังต่อไปนี้นะงานหลอมเป่าหล่อรีดโลหะงานปั๊มโลหะงานเกี่ยวกับความร้อนความเย็นความสั่นสะเทือนเสียงหรือแสงที่ระดับที่มันน่าจะอันตรายนะครับงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายนะงานเกี่ยวกับจุลชีพนะครับงานเกี่ยวกับการใช้เลื่อยนะด้วยเครื่องยนต์หรือไฟฟ้านะครับงานเกี่ยวกับวัตถุมีพิษงานวัตถุระเบิด นะงานขับหรือบังคับรถยกปั้นจัน แล้วก็งานที่ต้องทำใต้ดินใต้น้ำนะในอุโมงค์ในปล่องภูเขางานเกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสีงานทำความสะอาดเครื่องจักรนะครับที่ขณะทำงานอยู่แล้วก็งานที่ต้องทำบนนั่งร้านสูงกว่าพื้นดินเนี่ย10 เมตรขึ้นไป นะครับ โอเคนะครับประการต่อมาการใช้แรงงานเด็กเนี่ยห้ามเด็กอายุต่ำกว่า18ปีทำงานในโรงฆ่าสัตว์นะสถานที่เล่นการพนัน แล้วก็สถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการนะครับ ตรงนี้ก็ขอจบนะในช่วงแรกก่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในช่วงที่2ครับ